กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพ่อพ่อกับช่อง Saow Saow in Sweden ย้ำแรงๆอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้าวันนี้ก็ตอนนี้ก็เวลากันอีกสิบห้านาทีห้าโมงแลงจ้ะพี่น้องจ้ากะเอ่อเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วนะจ๊ะเนาะอันสามโมงสี่โมงอยู่ทั้งนี้กัน อัน มืดแล้วจ้ะพี่น้องจ้าก็เริ่มมืดเข้าแล้วนะจ๊ะเนาะกะ มืดปานใดก็ต้องทำกินเนาะพี่น้องจ๋าเข้าครัวอีกแล้วตามเคยเนาะพี่น้องเนาะเข้าครัวอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้สาวเรือน้อยก็นำเมนูเสนอ บ่แม่นจ้ะนำเมนูนำ นำเสนอเมนูเออจ้ะ <laughs> นำเสนอเมนูแซ่บๆแล้วก็ง่ายๆทำง่ายๆแซ่บๆนะจ๊ะเนาะง่ายที่สุดจะเวลามันจ่อนะจ๊ะเนาะแล้วมันก็เริ่มดึกเริ่มแลงเข้ามาแล้วนะจ๊ะเนาะก็เฮาก็บ่ อันพูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยนะจ๊ะนะจ๊ะเข้าครัวทำง่ายๆเร็วๆนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๊ะมาจ้ะมาเบิ่งวัตถุดิบและวัตถุถูกถูกถูกสุกโอ้ยจะแม่นเว้าติดอ่างนะจ๊ะเนาะ วัตถุดิบและวัตถุสุกของสาวละน้อยเนาะจ๊ะเนาะวันนี้มีอะไรนะจ๊ะเนาะมาจ้ะมาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะจ๋าง่ายๆเนาะจ๊ะเนาะมี
จ้ะพี่น้อง
potato หรือมันฝรั่งนี่เองนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋ากะสาวละน้อยอาจสิใส่บ่หมดนะจ๊ะเนาะอันสลอปอกหมดเลยนะจ๊ะเนาะเอาไว้เฮ็ดมื้ออื่นน้ำจ๊ะหรือพรุ่งนี้นี่เองนะจ๊ะเนาะ มาทางนี้นะจ๊ะเนาะปลา ปลาห้าปลาครึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ๋าห้าร้อยกรัมนะจ๊ะ กะปลาแซลมอนอีกแล้วตามเคยตามเคยนะจ๊ะเนาะกะแซ่บนะจ๊ะเนาะอืมมักจ้ะอืมก็บ่สดปานใดนะจ๊ะเนาะกะทำกะทำได้อยู่จ้ะ นี่เลยจ้า แอนนมนะจ๊ะเนาะนมสำหรับทำกับข้าวนะจ๊ะ grädde นี่เองนะจ๊ะเนาะ grädde นี่เองนะจ๊ะเนาะ นมข้นนะจ๊ะเนาะแซ่บๆจ้ะ มะนาวครึ่งหน่วย มะนาวครึ่งหน่วยนะจ๊ะ นี่เลยจ้าซอส หรือเกี๊ยวป่นนี่เองพี่น้องจ้า พริกไทยสองสีนะจ๊ะเนาะง่ายๆจ้ะพี่น้องมาจ้ะเอามาลงมือทำกันเลยนะจ๊ะนะเตาอบกับเตาติดไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะมาจ้ะมาจ้ะเรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่าสาวเรือน้อยจะทำยังไงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอืมทำเลยนะจ๊ะนะจ๊ะอุ้ยตาก็ไปเห็นหุงนะจ๊ะเนาะอนุญาตใส่แว่นตาจ้ะพี่น้อง
โอเคจ้ะ
สาวเรือน้อยต้องใส่แว่นตาเนาะจ๊ะเนาะบ่ได้จ้ะเดี๋ยวอันนั้น เราไม่อยากกินนิ้วของตัวเองไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะใส่หั่นนะจ๊ะเนาะ สาวเรือน้อยกระเจียนเอาหนังออกจ้ะเราบ่กินหนังนะจ๊ะเนาะ นี่เลยจ้า แดงจึงครึ่งถือใจอีบอลอนนะจ๊ะเนาะอุ้ยงามจ้ะพี่น้องจ้าเห็นบ่จ้ะ เนื้อแดงแดงเลยจ้ะเนาะแดงสดสดอืมสดมากเลยนะจ๊ะ นี่เลยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าพอหั่นเสร็จแล้วสาวเรือน้อยก็สิใส่ วางไว้นี่นะจ๊ะเนาะโอเคจ้ะ ปลา อืมงามพี่น้องจ้า เอาเอามาเฟเล่เอาเองนะจ๊ะเนาะ เอานะจ๊ะเนาะเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะเนาะ นี่ จ๊ะเอ๋เห็นใส่แว่นตาแล้วเป็นแปลกใจนะจ๊ะเนาะเห็นหุงเลยนะจ๊ะเนาะบางใดบ่เห็นหุงจ้ะพี่น้องจ๋างมงม Saow Saow เยียบมันได้นิ้วเจ้าของลงไปในอันนั้นกระเท่งน้ำเนาะ ไปอบน้ำจ้ะบ่แซ่บนะจ๊ะเนาะเนื้อเจ้าของ เราไม่กินเนื้อเจ้าของจ้ะหั่นจ้ะพี่น้องจ๋าหั่นบางๆนะจ๊ะเนาะชั่วเพิ่นสิสุกจ้ะพี่น้อง อืมระวังนิ้วเด้อเธอ อืม ไปนี่โดนเข้าไปนี่บ่คือถือเลขเด้บางที่สุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเราบ่มีเวลานะจ๊ะเนาะ ไทยด้วยนะจ๊ะ บ่กล้าใส่พริกไทยบ่กล้าใส่เกลือหลายนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราก็มาใส่ตรงนี้ อืม อืม บักนาวนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า ให้มีความเปรี้ยวความ ในนี่หน่อยหนึ่งนะจ๊ะเนาะบักนาวเข้ากันดีจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นอยู่ใต้ล่างนะจ๊ะเนาะ เนื้อปลาอุ้ยน้ำลายไหลจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เลยจ้ะ ใส่อีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเนาะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time.
โอเคจ้ะพี่น้องสาวเลยหน่อยบ่กล้าใส่ หลายนะจ๊ะเนาะ
Pictures so perfect we play through.
ถ้าใส่หลายแล้วเค็มแล้วเราแก้ไม่
Only cause you set up the angle.
ได้เลยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะ โอ เคจ้ะเสร็จแล้วนะ
Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
จ๊ะ
Show off your fantasy reality.
ใส่นมจ้าทุกคน
Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine.
มือนี้บ่ค่อยมีหมูเลยนะจ๊ะเนาะนมจ้ะ
You'll be living your good life.
ใส่นมนะจ๊ะเนาะ ให้ท่วมไปเลยจ้ะ
Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life.
จ้าพี่น้องจ้า สาวเรือหน่อยก็จะเอาอันกระดาษฟอยล์นะจ้าเนาะ ปิดจ้ะถ้าเฮาบ่ปิดเดี๋ยวเพิ่นสิไหม้นะจ้ะใส่เตาอบนะจ้ะเนาะนี่เลยจ้ะ ดูดิ เอ็นก็อยู่ในนี่นะจ๊ะเนาะก็จะขึ้นมาอีกร้อยห้าสิบจ้ะพี่น้องจ้ะห้าสิบองศานะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะใส่เตาอบเดี๋ยวสักพักเราค่อย อีกจ้ะเนาะเอ็นมันฝรั่งอบ เอ็นนมเอ๊ะ ไอ้กระเท่งเนาะจ๊ะเนาะซื้อเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะเอาไอ้ปลากระเท่งปลาเนาะจ๊ะเนาะแต่เพิ่นเป็นฝรั่งอันบ่รู้ว่าเป็น เขาภาษาไทยเขาเอิ้นอีหยังเนาะจ๊ะเนาะสาวละหน่อยมันบ่รู้เนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะจ๊ะอีกหนึ่งชั่วโมงจ้ะพี่น้องจ้าไปจ้าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะจ๊ะโอเคจ้ะพี่น้องจ้ะเสร็จสิ้นเรียบเอ้ยบ่แม่นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะเอ่อร้อนแล้วก็เริ่มสิไหม้แล้วจ้ะ <laughs> นี่เจอนะจ๊ะเนาะบ่กล้าเว้าเสียงดังนะจ๊ะเนาะกับนี่จ้ะพี่น้องจ้าเฮามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าว่าที่หน้าตาออกมาจังไดเนาะดำเฮ็ดคือลือเลยจ้ะพี่น้องสาวเลยหน่อยทิ่มไว้โดนนะจ๊ะเนาะ <laughs> ค่าแต่เล่นโทรศัพท์จ้ะ <laughs> ผู้เฒ่าเล่นโทรศัพท์บ่เสียหลายเนาะจ๊ะเนาะสมองอันฟั่นเฟือนไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเล่นหลายนะจ๊ะเนาะบ่คือเด็กน้อยจ้ะหัวสมองเขาดีนะจ๊ะเนาะแฮ่งเล่นแฮ่งเก่งจ้ะพี่น้องจ้ะมาเลยนะจ๊ะมาดูกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะมาจ้าโอเคจ้ะพี่น้องเราก็จะออกไปจากเตาอบนะจ๊ะเนาะโอ้ย อู้ฮ้อนจ้ะฮ้อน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 นะจ๊ะเนาะ เอากระดาษฟอยล์ออก สาวเรือดอยลืมบอกไปเนาะจ๊ะเนาะค้อนว้อยลอยไปจ้ะพี่น้องจ้าลอยไปเครื่องนึงนะจ๊ะเนาะเบิ่งจ้ะนี่เลยจ้ะหน้าตานะจ๊ะเนาะ นี่ ช่วงอันฟังนี่ค้อนว้อยลอยไปเนาะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยกับบ่ว่าเนาะจ๊ะเนาะ หน้าตาสีสันบุ้ยพี่น้องจ๋าเลี้ยงเฮ็ดอุ้ยหุยปิดตรงนี้ไว้เนาะจ๊ะเนาะ <laughs> บ่ปิดดอกจ้ะเดี๋ยวสาวเรือหน่อยกะจิใส่ชีสเดี๋ยวน้ำลายเฮียอีกแล้วเนาะจ๊ะใส่ชีสหันหันหน้าไปมืออื่นจ้ะจ้ะชีสชีส ใส่ชีส เนาะจ๊ะเนาะนี่เลยจ้ะซื้อชีสมาเอ่อเมื่อวานเนาะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยกะจิใส่ชีสจ้ะเพราะว่านั่น หน้าตาเพิ่นจะได้ออกมาแซ่บๆเนาะจ๊ะเนาะ เราเราก็จะใส่ ให้เพิ่นอัน ละลายอันอยู่ในนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า อู้ซื้อมาสองสองถุงเนาะจ้ะเนาะบ่พอดอกโอเคจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวสาวเราหน่อยก็สิยัดเข้าไปในตู้อบอีก แล้วเราค่อยมาดูกันอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะว่าอัน จะเหลืองเฮ็ดอุยหุยหรือเปล่านะจ๊ะเนาะไว้เจอกันจ้า